ก็บอกว่าเมื่อก่อนนี้จะมีผมกับยุ้ยยิ้มสยามสองคนนะฮะ เชิญนายกครับเชิญนายกเอาฉีดนะฉีดเอามานี่
ครับโอ้ย เอาฉีดหน่อยฉีด
อย่ากูจะเอาใจนายก
โอ้โหไอ้นี่มันเรียน มึงสนใจกูวะ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยแล้วกลิ่นโอ้โห มันโชยมาเข้าตาเลยเนี่ย
ครับก็ ขอแสดงเสียใจนะครับกับครอบครัวของพี่โป้งเหน่งนะฮะ
ครับผม
นะครับก็จากไปไวอายุยัง ไม่ถึง 60 เลย
ก็ยังไม่เท่าไหร่เนาะยังว่า
นะครับก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับ นะก็ วันนี้มาร้องเพลงไว้อะไร
ครับผม
สักหนึ่งเพลงก็แล้วกัน
เหมือนกับส่งท่านขึ้นสู่สวงสวรรค์เนาะ
ส่งดวงวิญญาณสู่สวงสวรรค์
ครับผม
ท่านสร้างความสุข สร้างรอยยิ้มให้กับพวกเราชาวไทยมานานนะครับเพราะฉะนั้นท่านจากไปแล้วก็พวกเราไม่มีอะไรจะมอบให้นอกจากบทเพลงเนาะ
ใช่ฮะ ครับ
บางคนก็ร้องอย่างเช่น แก้วฟ้าก็ร้องลิเกไปด้วยและบทเพลงไปด้วย
ใช่ครับ
นะครับศิลปินทุกคนที่มาร่วมในงานในวันนี้เนี่ยก็ด้วยความอาลัยรักนะฮะ
ก็
ของพี่โป้งเหน่งนะครับ
ทุกคนก็เสียดายทั้งนั้นเนาะความสามารถของคุณโป้งเหน่ง
ใช่ใช่ครับ ครับ เอาละนะฮะเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังสักเพลงนะแกะเป็นตัวแทนพ่อไวพจน์ให้หน่อย
ได้ฮะแต่ว่า
เอามาอยู่อย่างนี้
ผมเป็นแค่ตัวแทนแป๊บเดียวนะ
แป๊บเดียวนะ
ไม่ไปก็เขานะ
แป๊บเดียว
ครับผม โอ้เดี๋ยวขอปรับนิดนึง
โทษทีนะครับ
ครับนาคสั่งสีกาครับ
ครับ
เฮ้ยเกลียดไอ้หลุยว่ะ โอ้นิ่มน้องแม่ทองพันชัง พี่นาขอสั่งวันละกา วันละแบละวันละกา เลยหนาโซดาไม่ต้อง
ไม่
เพียว
โอ้โหไม่มีโซดาไม่มีเหล้า วันนี้เอาเวอร์ชันเดิมๆ
กะว่าแก้วเดียวให้รู้เรื่องเลย
นักร้องคนนี้สูงกับลูกหมานิดเดียวเองนะ
ฟังเสียงร้องเอา
ฟังนะพ่อนะ
โอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช้าง พี่นาขอสั่ง ก่อนปวดใจ
และพี่นาขอสั่งก่อนบัวใจ วันนี้แล้วนอพี่ขอลาน้องนะวางใจไม้ปอง ผมผ้าไตร ปฏิบัติแบบองค์ มานาพระสงฆ์ไทยแล้วก็เพื่อชดใช้ คุณค่าน้ำนมแน่
พี่เป็นชาวไทยมันใน ธรรมะ ต้องบวชเป็นพระเรียนรู้อบรมมือพอออกพรรษาและแก้วตาคงสมและคงได้ร่วม พิรม ครองรักกัน
อันบวชหัวใจ มานาไม่ไหวคิดยิ้มรักสักนิดไม่เกลียวรักก็จะได้มันนะถึงพี่จากไกลเฮอแต่หัวใจผูกพันเด้อจากแจ่มจันเนมนาก็เพียงตาย
น้องจงรักจริง มันดังวาจา คำสัญญา ที่ว่า
ไอเกียวเลย
กันไว้ ว่ารักพี่นักรักพี่ ที่ใจ ยังจำได้ไหมยอดเยาวมาศประจานกูเหรอ
กลัวชาย จะ ตัดรอนเลยจึงรักพี่จะกล่อน ว่าขาดสะบันกลัวรัก จะล้มเพราะลมชายผ่านร่องรอยแหลกรานด้วยคำลวงแน่
แม่สื่อกระเซ้าอยู่เยา ให้ยิกละพูดหยอกแก้มหยิกละเด็ดยอดแยงยวง เขามีรักใหม่ ที่เข้ามาสอนที่เป็นรักอ่อนน้ำตาหลั่งรวง
นาว่าเจ้าดอกเอ๋ย นาแม่บุตรนาสะบง อย่าลงคำลวง แล้วแสนห่วงไม่อยากบวชเลย
ศรัทธาใจถอยและเลื่อนลอยสะอื้นเกรงรักเป็นคืนนะสะจริงอกเอ้ยรับตางเราไปกลัวชายแย่งเชย ดังคำพังเพยปลูกตาลไกลตา
จางเวอะ มาตาวาจาพี่ภาวนาเนยว่าไม่ลืมมาไม่ลืมน้องเลย เอ้ย
ไม่ลืมน้องเลยแต่ผมไม่ลืมไอ้หลุยเลย
ไม่ลืมเพราะเรื่องอะไรอ่ะ
ก็ยังมันถ่ายรูปผมแล้วมาประจาน
เราจะมีให้ทายกันนะครับว่าลานนี้อยู่จังหวัดอะไรนะครับ รัก
โหลดได้แล้วจ้า
ไอ้กูจะอายดีเปล่าวะเนี่ย
โหลดลงได้แล้วจ้ามันจบแล้วเพลงนี้ดนตรีมันจะยาวขอบคุณมากครับผม
ครับ
มาร้องเพลงไว้อะไรสักหนึ่งเพลงเนาะ
ใช่แล้วครับ
ครับขอบคุณมากครับเท่านี้กันแล้วกันเนาะขอบคุณมากครับผมครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณน้าแกะมากนะครับแล้วก็
นายกทศพลหิมพานต์
นายก ครับผมที่สละเวลามาเพราะจริงๆแล้วช่วงนี้ศิลปินจะติดภารกิจกันเยอะไม่ว่าจะเป็นน้องบอล
ครับ ครับ ครับ
น้องนุ้ยนะครับ
ครับ
น้องตั๊กบริบูรณ์โทรมานะครับ
ครับยินดีต้อนรับเจ๊ตุ่นภริยาดีเด่นของนายกถุระเชิญยิ้มนำก๋วยเตี๋ยวมาช่วย
ครับ นะครับตอนนี้หลานๆก็เตรียมตัวจะมีการโชว์นะครับ
เดี๋ยวพี่ป้อม เดี๋ยวพี่ป้อมมานะครับพี่ อ๋อนางรำมาแล้วรำหน้าโน้ตใช่ไหมครับพี่ป้อม
ลำหน้าเมนหน้าเมนหน้าเมนลูก
หน้าเมนนะ ชุดที่จดให้ผมใช่ไหมครับ
นะครับนี่ก็เป็น